ไอ้นี่ตอแหลจังวะโอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับคนดูที่น่ารักกันทั้งหลายในวันนี้ก็กลับมากับการสปอยอนิเมะเรื่อง Infinite Stratos ในภาคที่สองเอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลากันดีกว่าถ้าพร้อมจะไปรับชมคลิปสปอยกันเลยขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยไปกันเปิดเรื่องภาคสองมาเราก็จะได้เห็นกับอิจิกะที่กำลังนอนสลบอยู่พอพี่แกลืมตามาเท่านั้นเลยครับพี่แกก็ได้เห็นเหล่าฮาเร็มของตัวเองนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับใครบางคนอยู่พอพี่แกลองมองอีกทีสิ่งเหล่านั้นก็หายไปแล้วและพี่แกยังได้เจอกับไอเอสคนหนึ่งแต่ทว่าโลกที่ดูเหมือนว่าจะสวยงามและสดใสกลับโดนบางสิ่งบางอย่างกลืนกินไปและไอเอสเครื่องนั้นก็พูดขึ้นมาว่าฉันจะฆ่าแกโอริมูระอิจิกะจากนั้นพี่แกก็ตื่นขึ้นมาตามเคยครับพี่แกได้เจอกับลอร่ารอบที่แล้วลอร่าก็มาแบบแก้ผ้าเลยใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ลอร่าเธอใส่ชุดว่ายน้ำมาอยากจะทำให้อิจิกะตกใจและคิดว่าตัวเธอเองนั้นไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแม่ร้ายกาจแน่นอนครับว่าที่เธอมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อมาแกล้งอิจิกะเล่นเฉยๆแต่เธอมาที่นี่เพื่อชวนอิจิกะไปเดทคือว่าฉันอยากไปกับอิจิกะสองคนนะอิจิกะก็โอเคจัดไปไปเที่ยวกับทุกๆคนสนุกจะตายไปเที่ยวกับทุกคนพ่อมึงดิป้าก็ให้ <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ยชายคนนี้เดทกับสาวคนเดียวมันไม่เฟียวจะเดทพร้อมกันกับเหล่าฮาเร็มที่นับรวมกันแล้วมีเกือบถึงสิบคนไอ้หมอนี่มันระระร้ายกาจเลยไม่นี่ได้กล่าวไว้ตัดมาที่สาวน้อยคนหนึ่งที่หน้าตาของเธอนั้นคล้ายคลึงกับจีฟูยุมากๆอย่างกับจีฟูยุร่างโลลีอะ <laughs> แต่บอกก่อนเลยครับว่าเธอคนนี้คือโลลิสายโหดขนาดเธอโดนรุมขยี้ยังไม่มีใครเอาเธอเลย ไอเอสที่ถูกผนึกอยู่ในฐานทัพนี้ Infinite Stratos ฉันขอรับไปละนะตัดมาทางฝั่งของอิจิกะสุดท้ายแล้วพี่แกก็ได้ไปเดทพร้อมกันกับเหล่าฮาเร็มของพี่แกเองแต่แม่ดูหน้าของแต่ละคนแหละคงอยากไปกับอิจิกะแค่สองต่อสองซะมากกว่านะเนี่ยเรื่องราวในการเดทครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับที่ผมสังเกตดูก็น่าจะมีนมเบิ่มๆแล้วก็นมแล้วก็นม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 แล้วก็นมแล้วก็นมตามด้วยจับนมชาลอตต่อด้วยนมของโฮกิแนบหลักจบด้วยไปเล่นไฟเย็นพร้อมกันกับเหล่าฮาเร็มเอาเป็นว่าการเดทครั้งนี้ก็มีแต่นมล่ะนะที่กูเห็นนะนะ <laughs> ในเวลาเดียวกันที่สาวน้อยผมสีฟ้าในตาสีแดงคนหนึ่งเหมือนจะถึงตาฉันออกโรงแล้วสินะฉันนี่แหละซาราชิกิทาเตนาชิในวันต่อมาอิจิกาก็ได้เจอกับสาวปริศนาใครเอ่ยใครนะเอาล่ะหมดเวลาติดกับซะแล้วนะและเธอคนนี้ครับก็คือทาเตนาชิแต่ในตอนนี้จิกะยังไม่รู้จักกับคุณทาเตนาชิพออิจิกะลองถามชื่อดูทาเตนาชิกลับไม่ตอบแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไว้เจอกันใหม่นะถ้านายไม่รีบเดี๋ยวก็โดนอาจารย์ดูเอาหรอกเมื่อพระเอกมองนาฬิกาเท่านั้นแหละครับอ้าวชิบหายนี่มันแปดโมงสี่สิบแล้วพอพี่แกไปถึงห้องเรียนก็โดนจีฟูยุบ่นยับเปล่าคือแบบแบบว่านะครับอยู่ดีๆก็เจอนักเรียนหญิงแปลกหน้าน่ะเอ๊ะนี่นายเลือกจะคุยกับสาวแปลกหน้าก่อนเลยมาเข้าเรียนสายสินนะไม่ใช่นะครับชาลอตมาสั่งสอนมันทีดิโอเคค่ะอาจารย์จีฟูยุสัตว์แม่งเลย <laughs> ต่อไปขอเชิญประธานนักเรียนขึ้นมาอธิบายด้วยค่ะ เอาล่ะนะ ปีนี้มีงานยุ่งๆหลายอย่าง เลยยังไม่ได้มาทักทายแบบเป็นทางการเลย ชื่อของฉันคือซาราชิกิทาเตนาชิ คือประธานนักเรียนของโรงเรียน ไอ เอส แห่งนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ อิจิกะก็จำได้ว่าอีนี่ก็คือสาวปริศนาก่อนหน้านี้นี่หว่า พอถึงเวลาพักเที่ยงทาเตนาชิก็มาหาอิจิกะ มีธุระอะไรหรอครับ ฉันจะมาเป็นโค้ช ไอ เอส ให้กับนายเอง จู่ๆไงเป็นงี้แหละครับ โค้ชก็มีตั้งเยอะแล้ว เหลือเฟือเลยครับ แต่ว่านายยังอ่อนหัดอยู่เลยนี่ ถ้าเอาจริงแล้ว ผมก็ไม่คิดจะอ่อนให้ใครหรอกครับ ไม่หรอกอ่อนจริง อ่อนสุดๆไปเลยด้วย ก็บอกแล้ว ฉันจะช่วยฝึกให้นายเอง เพื่อจะได้เรื่องมากกว่านี้หน่อย จะถากถางกันถึงไหนครับ งั้นมาสู้กันดีกว่า ถ้าผมแพ้แล้วก็จะยอมทำตามทุกอย่าง ได้เลย ฟังนะ ถ้าทำฉันแตะพื้นได้แม้แต่ครั้งเดียวถือว่านายชนะ แต่ว่าถ้านายไม่สามารถสู้ได้ ฉันก็จะเป็นฝ่ายชนะ ดูถูกกันน่าดูเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องห่วง เพราะยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้ว ถ้างั้นจะเอาจริงแหละนะครับคำพูดโคตรเท่ยัดเคร่ไม่ได้เรียกเลย <laughs> ก็แงอยู่แล้วครับ อิจิกะจะไปเอาชนะประธานนักเรียนได้ยังไง เพราะคำนี้ไม่ได้มาง่ายๆ จะเรียกว่าเป็นสาวน้อยที่เก่งที่สุดในโรงเรียนก็ว่าได้เลยนะครับ อิจิกะก็ไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรอยู่เนี่ย ในเมื่อกูสู้ไม่ได้กูกระชากเสื้อออกแม่งเลยอะไรเงี้ย <laughs> โบกเข้าให้ตายอย่างสงบศพสีชมพู พอพี่แกตื่นขึ้นมา พี่แกก็พบว่าตัวของพี่แกเองเนี่ย นอนหนุนตักของทาเตนาชิอยู่ เป็นกูกูคงจะนอนต่อ แต่อิจิกะแม่งคนดีเกิน เอาหัวออกซะงั้นทาเตนาชิก็ร้อนแรงจัดกดหัวลงมาใหม่แม่ง ส่วนลอร่าพอผ่านมาเห็นก็ซัดแม่งเลย แต่ทาเตนาชิก็ปัดป้องแบบชิวๆชิวเกินในเวลาต่อมาทาเตนาชิที่ในตอนนี้มีฐานะโค้ชก็ไปสอนอิจิกะกับเหล่าฮาเร็มของเขา ถึงเรื่องการต่อสู้โดยการใช้เครื่อง ไอ เอส และพัฒนาฝีมือของตัวเองให้มันหล่อเท่กว่าเดิมเฮ้ยเลิกเรียนซะเถอะวันนี้เหนื่อยเป็นบ้าเลย และเมื่อเขาเปิดประตูห้องของเขาเอง พี่แกก็ได้เจอกับทาเตนาชิในชุดเมที่โคตรจะยั่วเลย จะทานข้าวก่อนดีหรือจะอาบน้ำก่อนดี หรือว่าจะเป็นฉันดีคะอิจิกะถึงกับต้องมองป้ายเรียกชื่อห้องใหม่กูเข้าถูกห้องจริงปะเนี่ย <laughs> นี่เธอมาทำอะไรที่นี่ ก็เป็นโค้ชพิเศษนี่นะ เรื่องกิน เรื่องนอน ก็ต้องดูแลควบคู่กันทั้งหมดด้วยสิ อิจิกะมันก็คนดีเกินเป็นกูยั่วขนาดนี้กูใส่แม่งเลย หมายถึงว่าใส่ใจนะจ๊ะ <laughs> ในเวลานั้นเองโฮกิที่ซื้อข้าวมาฝากก็ได้ยินเสียงของทาเตนาชิอยู่ในห้อง เธอแม่งก็สุดจัดพังประตูเข้าไปเลย และพุ่งเข้าไปซัดอิจิกะ แต่ทว่าทาเตนาชิก็มาปัดป้องเอาไว้แบบชิวๆโทษทีนะ แต่ถ้าอิจิกะคุงมาตายตอนนี้ละก็ พี่ก็คงลำบากใจนิดๆเหมือนกันล่ะนะ การฝึกพิเศษโดยที่ทาเตนาชิเป็นโค้ชให้ก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆพิเศษจริงจัดโปรถึงเตียงนอน บักแตงโมยั่วๆสองจานขาวโบ๊ะแบบว่าโบ๊ะโบ๊ะเลย ตัดมาวันงานโรงเรียน ในวันนี้จิกะได้รับมอบหมายมาเป็นพ่อบ้านมีหน้าที่คอยดูแล take care ลูกค้าแบบว่าความหล่อของพี่แกมันสามารถเรียกลูกค้าได้ ธรรมดาคนหล่อก็งี้แหละ <laughs> ในระหว่างที่พี่แกกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ จู่ๆก็มีสาวใหญ่ที่มีชื่อว่ามาคิคามิเรโกะมาสอบถามว่าพี่แกรับงานไหมหมายถึงว่างานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะไอสัตว์เผื่อบางคนอาจจะคิดลึกขอพูดดักไว้ก่อนคือฉันคิดว่าอยากจะติดตั้งอุปกรณ์ของบริษัทเรากับเบียร์คุชิกินะคะเออคืออย่าพูดอย่างนั้นสิคะลองกรอเสริมหรือทัสเตอร์สำรองของเราไหมคะคือเอาง่ายๆอินี่มันจะมาขายตรงเออแค่นั้นแหละ <laughs> เป็นนักขายตรงมืออาชีพถึงอิจิกะจะไม่สนใจแต่แม่งก็ตื้อชิบหายจนเพื่อนร่วมห้องอย่างทาคาซึกิต้องเข้ามาช่วยเอาไว้คุณลูกค้าต้องขอโทษด้วยนะคะคุณหนูท่านต่อไปเรียกตัวอิจิกะแล้วค่ะพอทาคาซึกิพูดอย่างนั้นเรโกะถึงกับเก็บสีหน้าไม่ไหวกูนี่ได้กลิ่นความชิบหายมาแต่ไกลเธอคนนี้มีพิรุธจัดๆในเวลาต่อมาทาเตนาชิก็ให้อิจิกะมาแสดงละครแฉแถมได้เป็นพระเอกของเรื่องด้วยอันที่จริงก็ไม่แปลกหรอกก็ทั้งโรงเรียนมีแค่พี่แกที่เป็นผู้ชายบทยังไม่ทันจะอ่านก็ได้เป็นพระเอกเฉแต่เรื่องนี้บทละครไม่ต้องเพราะมันคือละครแบบด้นสดเป็นละครที่มีซินเดอเรลล่าคลั่งแต่ทว่าซินเดอเรลล่าไม่ได้มีเพียงคนเดียวเพราะว่าซินเดอเรลล่ามีถึงห้าคนทั้งห้าคนนั้นคือฮาเร็มของพี่แกเองโดยที่แต่ละคนแม่งสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะชิงมงกุฎมาจากอิจิกะย้อนไปก่อนหน้านี้ทาเตนาชิได้บอกกับทุกคนว่าใครที่สามารถชิงมงกุฎมาจากอิจิกะได้ฉันจะใช้สิทธิ์การเป็นประธานนักเรียนให้คุณคนนั้นนอนกับอิจิกะได้ว่าแต่ว่าคือกูสงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมสาวๆมันถึงอยากนอนห้องเดียวกับอิจิกะขนาดนั้นวะสาวๆหวังอะไรอยู่หรือเปล่าคือไม่ใช่อะไรถ้าหวังอยู่มานอนห้องผมได้นะห้องกูว่าง <laughs> บอกเลยพร้อมต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงซะความร้ายกาจของทาเตนาชิยังไม่หมดแค่นี้เธอได้บอกว่าไม่ว่าใครก็สามารถร่วมการแสดงได้และใครที่สามารถชิงมงกุฎมาจากอิจิกะได้จะได้รับสิทธิ์นอนห้องเดียวกับอิจิกะแบบนี้สาวทั้งโรงเรียนแม่งก็วิ่งกรูกันมาหาอิจิกะหมดเลยชิบหาย <laughs> ของจริงคือพี่แกหล่อเท่เกินจนสาวทั้งโรงเรียนถึงกับต้องแย่งตัวของพี่แกก็อย่างที่เคยบอกอิจิกะแม่งคนดีเกินถ้าเป็นกูกูคงจะวิ่งใส่แต่อิจิกะมันวิ่งหนีซะงั้นและในระหว่างที่พี่แกวิ่งหนีอยู่พี่แกก็ถูกเรโกะเอาตัวมาไว้ที่ห้องล็อกเกอร์คือแม่งอิจิกะมันไม่รู้เลยว่ามันถูกลักพาตัวเลยมันยังจะขอบคุณเรโกะอีกที่ช่วยตนเองจากเหล่าสาวๆคลั่งถ้าผมเป็นอิจิกะนะผมจะใส่ให้หายคลั่งเลยใส่มงกุฎให้ทีละคนแน่แน่คิดอะไรกันหรือเปล่าต่อเลยเรโกะแม่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นเหี้ยอะไรเหมือนกันนะแต่เธอมาที่นี่เพื่อมาขโมยเบียร์คุชิกิของอิจิกะนั่นไงกูว่าแล้วเมื่อกี้กูได้กลิ่นความชิบหายอยู่นะนี่คุณเป็นใครกันแน่นะถึงต่อให้บอกว่าเป็นหนึ่งในองค์กรลับแฟนทอมทัสท่านออทัมเลยแกจะรู้จักเหรอใช่ใช่แล้วฉันจะบอกให้นะว่าคนที่ลักพาตัวแกตอนมอนโตกรอสโซครั้งที่สองคือพวกเราแฟนทอมคัสนี่แหละเป็นการพบกันที่น่าประทับใจดีเนอะหลังจากที่ทั้งคู่สู้กันได้สักพักอิจิกะก็พลาดท่าโดนเรโกะจับตัวเอาไว้ในตอนนั้นเองทาเตนาชิก็ปรากฏตัวออกมานี่แกเข้ามาได้ยังไงที่นี่ล็อกทุกระบบหมดแล้วไม่ใช่เหรอฉันเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนนี้ก็เลยต้องออกมาต้อนรับสักหน่อยสิพูดว่าอะไรของแกป้าบเขาให้เอาไอสัตว์ตายแล้วเหรอเฮ้ยอ้าวเอาจริงดิทางด้านลิเลเซก็กำลังต่อสู้อยู่กับไอเอสปริศนาอีกคนหนึ่งอยู่คุณทาเตนาชิทำกับคุณทาเตนาชิได้นะแก พี่จัดจัดที่ทาเตนาชิยังไม่ตายเพราะเมื่อกี้เป็นแค่ตัวปลอมจากน้ำที่ทาเตนาชิสร้างขึ้นมาซาราชิกิทาเตนาชิพร้อมกับ ไอ เอส Mysterious Lady ไงล่ะจำเผื่อไว้ก็ดีนะเดี๋ยวแม่จะฆ่าทิ้งซะที่นี่แหละอันที่จริงเรโกะก็ปากดีไปงั้นแหละทำอะไรทาเตนาชิไม่ได้เลยเพราะทุกๆครั้งที่เรโกะจะโจมตีทาเตนาชิทาเตนาชิก็จะเอาคลื่นน้ำมาป้องกันเอาไว้น้ำนี้ถูกควบคุมโดย nanomachine ที่ส่งพลังงานให้ ไอ เอส สุดท้ายแล้วเรโกะก็พลาดท่าอิจิกะก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปซ้ำทันทีเมื่อเรโกะเห็นท่าไม่ดีก็รีบหนีไปอย่างไวพออิจิกะที่เข้าไปจับตัวเอาไว้ก็ถูกขัดขวางเอาไว้โดย ไอ เอส ปริศนาอีกคนหนึ่งอิจิกะก็ร้อนแรงจัดเห็นปุ๊บพุ่งใส่ปั๊บพุ่งใส่ปั๊บโดนตบปุ๊บ What อะไรกันครับเนี่ย <laughs> สุดท้ายแล้ว ไอ เอส ปริศนาอีกคนหนึ่งก็พาตัวออทัมหนีไปออทัมก็คือชื่อจริงๆของเรโกะแต่อีสองคนนี้มันหนีแบบธรรมดาไม่เป็นมันยังทิ้งระเบิดไว้อีกสองลูกอิจิกะที่เห็นอย่างนั้นก็จะรีบเข้าไปช่วยสาวๆทันทีแต่ก็ไม่ทันบึ้มกลายเป็นโกโก้ครั้นจนหมดเป็นอันว่าจบภาคสองจบภาคสองก็เหี้ยแล้วกูพูดเล่น ทาเตนาชิได้ใช้คลื่นน้ำช่วยทุกคนเอาไว้และเธอยังเอาบักแตงโมอีกสองลูกไปแนบหน้าอิจิกะอีกแม่มีการถามด้วยนะครับว่าหน้าอกของพี่สาวเป็นยังไงบ้างล่ะคือแบบว่ามันก็นุ่มดีนะอิจิกะคุงลาโมทาเตนาชิก็กล้าถามอิจิกะแม่งก็กล้าตอบเข้ากันได้จริงๆ ไอ เอส อารักเน่ถูกดึงคอออกมาทำลายส่วนอีกตัวเป็นบลูเทียสเครื่องที่สองของอังกฤษซึ่งถูกขโมยไปไซเรนเซฟิลนะคะทั้งหมดนี้มายะได้รายงานให้จีฟูยูฟังในวันต่อมาอิจิกะก็เอาเอกสารมาส่งที่ห้องของอาจารย์มายะแต่ทว่าเมื่อเปิดประตูห้องเข้าไปก็ปังประตูปิดเองแล้วก็ถูกสาวปริศนาล็อกตัวเอาไว้โอ้พระเจ้าถูกสาวๆลักพาตัวไปทำไมโมเมนต์แบบนั้นไม่เกิดขึ้นกับกูบ้างวะเนี่ยต่อเลยหลังจากที่อิจิกะลืมตาตื่นขึ้นอีกครั้งสิ่งแรกที่พี่แกเห็นก็คือป้ายประกาศศึกประลองเอาใจโอริมูระอิจิกะใช่แล้วครับเหล่าสาวๆฮาเร็มของอิจิกะลักพาตัวอิจิกะมาเพื่อที่จะเอามาเอาใจแข่งกัน Are you okay? เอาใจแข่งกันไม่ใช่เอากันแข่งกันเอากันคืออะไรคนเวลสูงเท่านั้นที่จะรู้ส่วนใครที่เลเวลต่ำก็ไปกินนมแล้วก็นอนซะนะกรรมการในการแข่งขันครั้งนี้ก็คืออาจารย์มายะในชุดวัวสุดแสนจะยั่วนั่นเองและผู้เข้าร่วมการแข่งขันหมายเลขหนึ่งก็คือโฮกินั่นเองเธอมาพร้อมกับชุดคนร่างทรงจิ้งจอกหางที่น่าจับดึงหัวที่ควรจะกระชากขึ้นหน้าอกที่โครจา เอาเป็นว่าเธอใส่ชุดนี้เพื่อมาเอาใจอิจิกะเธอค่อยๆเล่าโลมอิจิกะค่อยๆเสิร์ฟน้ำชาไอสัตว์น้ำชาหกแล้วเธอก็ค่อยๆเช็ดน้ำชาที่หกให้เบาๆเบาๆเบาๆและเวลาการเอาใจของเธอก็หมดลงสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันหมายเลขสองก็คือเซซิเลียแต่กูจะเรียกว่าเซเซมาพร้อมกับชุดกระต่ายบันนี่สุดแสนจะเซ็กซี่น่าเข้าไปขยี้ซักผ้าให้ดูเหมือนว่าเสื้อมันจะสกปรกไปหน่อยมันเลยต้องขยี้เซครับได้สอนให้อิจิกะเล่นเกมบิลเลียดถ้าสอนมันก็แซ่บเกิน <laughs> กูว่าไม่ต้องเสียบแล้วแหละครับเกมบิลเลียสเสียบอย่างอื่นดีกว่า <laughs> สุดท้ายแล้วเวลาของผู้เข้าร่วมแข่งขันหมายเลขสองก็หมดลงโดยที่ทั้งคู่ตกลงกันว่าครั้งหน้าเราจะมาเล่นเกมนี้กันอีกแบบสองต่อสองในที่สุดก็ถึงตาของผู้เข้าร่วมแข่งขันหมายเลขสามแล้วและคนคนนั้นก็คือชาลอตเธอมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่โคตรจะเอออ่ะ number one เลยครับเธอเริ่มเอาใจอิจิกะโดยการป้อนคุกกี้แต่มันไม่ใช่การป้อนแบบธรรมดาเพราะมันคือการป้อนแบบปากต่อปากแต่ในขณะนั้นเองก็เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้นคุกกี้กระเด็นไปอยู่ที่ร่องนมของชาลอตและอิจิกะก็ต้องไปกินคุกกี้ตรงนั้นแต่ทว่าอาจารย์มายะที่เป็นกรรมการเธอก็ทนดูไม่ได้ให้ใบแดงแม่มเลยถือว่าการเอาใจอิจิกะหมดลงเพียงเท่านี้และผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามก็คือหมายเลขสามใช่ไหมวะกูลืมแล้วเออใช่แหละคนคนนั้นก็คือลอร่าโบเดวิชเธอได้ให้อิจิกะเล่นเกมปาเป้ารับของรางวัลด้วยความบังเอิญครับอิจิกะได้ชุดว่ายน้ำของลอร่าโบเดวิชมาสังงันหมายความว่ายังไงกันงบมันมีจำกัดเลยต้องเอาของใช้ส่วนหนึ่งของคุณโบเดวิชมาเป็นของรางวัลด้วยนะคะยังไม่ทันถึงตาของหมายเลขสี่จู่ๆอิจิกะก็ถูกใครบางคนลักพาตัวไปและคนคนนั้นก็คือทาเตนาชิลักพาตัวอิจิกะไปเพื่อขืนใจแต่ทว่าในขณะที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มลินก็ได้มาทวงชุดตัวเองคืนจากทาเตนาชิเอาชุดของฉันคืนมาเลยนะจ๊ะจากนั้นฮาเร็มคนอื่นๆก็ตามมาทาเตนาชิจะอยู่ทำไมล่ะครับจังหวะนี้ก็คงต้องเพ่นก่อนละนะพี่กษัตริย์ที่จีฟูยูก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วยพระพี่จีฟูยูห้ามพูดอะไรทั้งนั้นถ้าพูดฉันฆ่านายแน่จีฟูยูได้เอาใจเบาๆโดยการป้อนขนมและเมื่ออิจิกะกินเข้าไปเหล่าฮาเร็มทุกคนก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกันแล้วก็พูดออกมาว่าสุขสันต์วันเกิดให้เลยครับทุกคนทำทั้งหมดนี่เพื่อจัดงานวันเกิดให้อิจิกะแต่อิจิกะมันลืมว่าวันนี้เป็นวันเกิดตัวเองว่าเดี๋ยวฟักอะไรกันครับเนี่ยหลังเลิกงานวันเกิดของอิจิกะอิจิกะก็ได้เจอกับสาวน้อยปริศนาพระพี่จิฟูยุเหรอไม่ใช่ฉันก็คือนายไงโอริมูระอิจิกะว่าไงนะก่อนหน้านี้ทำกันไว้เจ็บแสบนี่นี่เธอหรือจะเป็นคนที่ใช้ไซเรนเซฟิลชื่อของฉันก็คือโอริมูระมาโดกะไงล่ะเพื่อที่จะให้ฉันยังคงเป็นฉันต้องขอรับชีวิตนายไปล่ะนะในตอนนั้นเองลอร่าก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ช่วยอิจิกะเอาไว้จากนั้นมาโดกะก็บินหนีไปหลังจากวันนั้นอิจิกะก็ไปทำภารกิจกับชาลอตแบบสองต่อสองแต่ว่าภารกิจครั้งนี้ก็จบลงได้ไม่สวยมากนักหลังจากวันนั้นอิจิกะก็ใช้ชีวิตอย่างปกติและชาลอตเธอก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าในตอนนี้อิจิกะไม่สามารถใช้เครื่อง ไอ เอส ได้เพราะผลจากความเสียหายคราวก่อนทำให้การเปลี่ยนแปลงควอนตัมของเบียคุชิกิผิดไปเลยไม่สามารถดึงอุปกรณ์มาใช้ได้ในตอนนั้นชาลอตได้บอกว่าอย่าบอกให้ทุกคนรู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวเองจะเป็นคนปกป้องอิจิกะเองแต่ทว่าหลังจากวันนั้นจู่ๆกางเกงในของเธอมันก็ได้หายไปพบความผิดปกติในการเปลี่ยนแปลงควอนตัมของเบียคุชิกิค่ะอย่าบอกนะว่ากางเกงในเราก็เหมือนกับเบียคุชิกิทุกๆครั้งครับที่เธอเนี่ยพยายามจะใส่กางเกงในกางเกงในของเธอมันก็จะหายไปการดำเนินชีวิตก็เป็นไปอย่างยากลำบากเธอต้องพยายามไม่ให้คนอื่นเห็นกีของตัวเองเฮ้ เมื่อไรกางเกงในฉันจะกลับมานะเอาเป็นว่าอย่างน้อยต้องปิดความลับจนกว่าเบียคุจิกิจะกลับมาในตอนที่ชาลอตกำลังบ่นกับตัวเองอยู่เหล่าฮาเร็มคนอื่นก็บังเอิญไม่ได้ยินเข้าพอดีมันทำให้เธอต้องจำใจเล่าเรื่องของอิจิกะที่ไม่สามารถใช้ เอ เอส ให้คนอื่นฟังเมื่อเล่าจบเท่านั้นเลยครับเหล่าฮาเร็มทุกคนก็แตกคอกันต่างก็ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงกันว่าใครจะได้ปกป้องอิจิกะอย่าอย่าเอาเลเซอร์มาเป่าหัวคนที่จะปกป้องสิเฟ้ยสุดท้ายแล้วคนที่มาระงับความวุ่นวายก็คือทาเตนาชิคนที่ทะเลาะกันทุกคนเลยโดนลงโทษให้ไปเกลี่ยสนามเมื่อตกเย็นมาชาลอตก็ตัดสินใจบอกกับอิจิกะเรื่องที่ตัวเองนั้นไม่สามารถใส่กางเกงในได้ว่าแล้วเธอก็จะเปิดกี่ให้อิจิกะดูเลยแต่ทว่าลอร่าก็ผ่านมาซะก่อนเลยสงสัยว่ามีอะไรอยู่ใต้กระโปรงพอลอร่าเปิดดูก็งงมันก็มีกางเกงในปกตินี่หว่าชาลอตก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่ากางเกงในของตัวเองนั้นกลับมาเป็นปกติแล้วจริงด้วยอิจิกะดูสิดูนี่สิเห็นไหมเหมือนว่าเธอจะลืมตัวนะครับว่าตัวเองนั้นเปิดกางเกงในให้อิจิกะดูอยู่แถมเธอยังบอกอีกว่าอิจิกะลามกอิจิกะก็งงดิครับอ้าวกูผิดเจหลังจากนั้นชาลอตก็เล่าเรื่องก่อนหน้านี้ที่ตัวเองไม่สามารถใส่กางเกงในได้เพราะการเปลี่ยนแปลงของระบบควอนตัมลอร่าก็บอกว่าเธอนี่บื้อจริงๆถ้าใส่กางเกงในไม่ได้ก็ใส่กางเกงว่ายน้ำไปก่อนสิจริงด้วยจากนั้นฉากก็จะแสดงให้เราเห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่เธอคนนี้ครับมีชื่อว่าคันซาชิเป็นน้องสาวแท้ๆของทาเตนาชิเท่าที่ผมดูมาเธอเป็นเด็กที่เก็บตัวเอาแต่ดูอนิเมะอยู่ในห้องเธอเกลียดตัวเองที่อ่อนแอเธอเกลียดตัวเองที่ต้องให้พี่สาวเนี่ยคอยมาปกป้องตัวเองอยู่เสมอมาแต่เธอกลับชอบดูอนิเมะเกี่ยวกับเรื่องฮีโร่อยากให้ในชีวิตจริงมีฮีโร่คอยมาปกป้องตัวเองเหมือนกับในอนิเมะบ้างแต่ก็นั่นแหละครับเนื่องจากว่าทาเตนาชิเข้มงวดกับน้องสาวมากเกินไปเพราะโลกใบนี้มันโหดร้ายถ้าอยากจะรอดก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้คันซาชิเลยไม่ชอบพี่สาวของตัวเองสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าตัวเธอเองจะรักทาเตนาชิมากเหมือนกันเอาง่ายๆเด็กน้อยมันงอนพี่สาวอะไรงี้ทางฝั่งของอิจิกะที่สงสัยถึงเรื่องมาโดกะว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่อิจิกะเลยไปทวงถามเรื่องนี้กับจิฟูยุแต่จิฟูยุกลับออกมาว่าครอบครัวของฉันเนี่ยมีแค่นายคนเดียวในเวลาต่อมาเนื่องจากน้องสาวของทาเตนาชิงอนงอนทาเตนาชิไม่ยอมคุยกับทาเตนาชิแม้แต่คำเดียวทาเตนาชิเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้อิจิกะฟังเธอน่ะเป็นนักเรียนที่มีฝีมือดีมากๆเพราะเป็นถึงนักเรียนตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นแต่เธอไม่มีเครื่องเฉพาะส่วนตัวนะสิเพราะนายนั่นแหละอิจิกะเครื่องเฉพาะตัวของคันซาชิจังมีต้นแบบเดียวกันกับเบียคุชิกิเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เลยถูกส่งไปดูแลทางนายกันหมดเธอเลยพลาดโอกาสกลายเป็นนักเรียนตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นค่ะขอโทษครับเพราะงาน Checkmate คราวที่จะถึงนี้ก็เลยอยากให้นายคู่กับคันซาชิจังให้ทีนะ Checkmate ที่จะถึงนี้ก็คือการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการแข่งขันแบบเป็นทีมทีมละสองถ้างั้นคุณคันซาชิให้ผมเป็นคนไปชวนหรอครับถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่ต้องบอกชื่อฉันนะทำไมล่ะครับมันก็นิดหน่อยนะนะอย่าบอกนะว่าไม่ค่อยถูกกับน้องสาวตัวเองเข้าใจแล้วครับผมจะชวนให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วกันช่วยหน่อยนะขอบใจมากแต่ถ้าว่าเวลาอิจิกะไปชวน ทุกๆ ครั้งคันซาชิจะตอบปฏิเสธมันก็แน่นอนที่คันซาชิต้องเกลียดอิจิกะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะการมาของอิจิกะมันทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างแต่มันก็มีอยู่วันหนึ่งที่เธอลองตรวจสอบ ไอ เอส ที่เธอนั้นพยายามจะพัฒนาขึ้นเองถึงเธอจะพยายามเลยสุดท้ายเธอก็ยังเป็นแค่นักเรียนไม่ได้เก่งเหมือนช่างมืออาชีพในระหว่างการทดสอบเครื่อง ไอ เอส ของเธอก็เกิดข้อผิดพลาดเครื่อง ไอ เอส ไม่สามารถใช้งานได้พร้อมที่จะดิ่งพระสุธาลงสู่พื้นไม่นะไม่เอานะเรายังไล่ตามไม่ทันเลยเรานี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆในตอนนั้นเองครับอิจิกะก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ช่วยคันซาชิเอาไว้ได้ทันภายในเวลาไม่นานคันซาชิก็ตกหลุมรักอิจิกะและตกลงเป็นทีมเดียวกับอิจิกะในการแข่งขันเทคแมตช์หลังจากนั้นอิจิกะก็เอาเครื่อง ไอ เอส ของคันซาชิไปให้ฝ่ายตรวจสอบพัฒนา ไอ เอส ให้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคืนวันนั้นเองคันซาชิก็จะเอาคุกกี้ไปให้อิจิกะเป็นการตอบแทนที่อิจิกะทำดีกับตัวเองมาตลอดแต่เธอก็ดันบังเอิญไปเจออิจิกะอยู่กับทาเตนาชิให้ตายสิเลิกราวีผมสักทีเถอะจะเป็นไรไปล่ะว่าแต่เป็นไงมั่งเรื่องเครื่องของคันซาชิจะได้เรื่องบ้างไหมหมายความว่ายังไงครับก็พอไหวอยู่ข้อมูลเครื่องของฉันมีประโยชน์ละสิทั้งหมดเพราะพี่เหรอตลอดมาที่อิจิกะคอยทำดีกับเราตลอดเป็นเพราะพี่สาวเราขอเหรอเมื่อเธอรู้อย่างนั้นครับเธอก็โกรธอิจิกะกับพี่สาวของเธอมากๆมากกว่าเดิมอีกเอาง่ายๆงอนทั้งพี่สาวงอนทั้งอิจิกะแต่แน่นอนว่าอิจิกะมันบื้อมันไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเหมือนกับใครบางคนที่ชื่อว่าป๊อปเมื่อถึงวันการแข่งขันเทคแมตช์คันซาชิก็เอาแต่เก็บตัวอยู่คนเดียวอิจิกะก็ออกตามหาไปทั่วโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองโดนงอนอยู่และแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นโรงเรียน ไอ เอส ถูก ไอ เอส ปริศนาจำนวนห้าเครื่องที่คาดว่าน่าจะไร้คนขับบุกโจมตีตามส่วนต่างๆและก่อนที่คันซาชิจะเสียท่าให้กับ ไอ เอส ปริศนาหนึ่งในห้าเครื่องอิจิกะก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันฉันฉันน่ะฉันอยากอยากจะสู้พร้อมกับเธอว่าแล้วคันซาชิก็มีกำลังใจที่จะฮึดสู้อีกครั้งส่วนทาเตนาชิก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากพยายามปกป้องโฮกิเอาไว้ส่วนคันซาชิก็บอกกับอิจิกะว่านายน่ะไปเช็คสถานการณ์ของตรงส่วนอื่นได้เลยตรงนี้ฉันจะจัดการเองหลังจากนั้นคันซาชิก็บังเอิญไปเจอกับพี่สาวของตัวเองนะนอนสลบอยู่อย่างน่าอนาถเธอเองก็ถึงกับขึ้นแกแกกล้าได้ยังไงมาทำร้ายพี่สาวของฉันตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเธอจะโหดขึ้นนะครับแต่ก็เออสุดท้ายก็พลาดท่าจนอิจิกะต้องเข้ามาช่วยเอาไว้อีกครั้งไม่ไหวแล้วทำไม่ได้จริงๆด้วยสินะคนอย่างเรานะอิจิกะฉันขอโทษนะที่ฉันช่วยเธอเอาไว้ไม่ได้ไม่เคยมีประโยชน์ขอโทษนะที่ฉันเกิดมาฮีโร่อะไรนั่นน่ะไม่มีอยู่บนโลกนี้หรอกก่อนที่คันซาชิจะพลาดท่าอีกครั้งทาเตนาชิก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็เอาร่างกายเปล่าๆมารับการโจมตีแทนคันซาชิคันซาชิครับที่เห็นว่าพี่สาวของเธอนั้นรักเธอมากขนาดนี้เธอเลยมีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้อย่างกล้าหาญอีกครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนก็ร่วมมือกันจนสามารถจัดการกับไอเอสปริศนาได้จนหมดหลังจากนั้นคันซาชิก็ปรับความเข้าใจกับพี่สาวเธอเองและเรื่องราวทุกอย่างก็จบอย่างมีความสุขแต่ก็ยังไม่จบภาคสองด้วยเหตุนี้ครับคันซาชิเลยกลายมาเป็นหนึ่งในฮาเร็มของอิจิกะตัดมาทางฝั่งของทาบันนี้เธอก็ถูกสครอมูเซลหัวหน้าของกลุ่มแฟนทอมทัสเรียกมา มูเซลครับอยากให้ทาบันนี่มาพัฒนา ไอ เอส ให้กลุ่มแฟนทอมทัสไม่เอาอ่ะขี้เกียจจะตายไปเมื่อพูดจบเท่านั้นเลยครับปืนก็จ่ออยู่ที่หัวของทาบันนี่แหละแต่เธอก็สวนกลับไปซะก่อนไวซะยิ่งกว่าลูกปืนอีกว่าแล้วก็ป้าไปหนึ่งทีเลือดถึงกับสาดทันใดนั้นมาโดกะก็ได้ปรากฏตัวออกมาแต่ทว่าทาบานี่ก็โหดจัดๆสามารถใช้ร่างกายเปล่าๆต่อกรอนกับ ไอ เอส ได้อย่างสบายๆนี่เธอชื่ออะไรนะงั้นลองทายดูแล้วกันโอริมูระมาโดกะละมั้งถูกด้วยล่ะนี่ถ้าเป็นเครื่องเฉพาะของเด็กคนนี้แล้วก็จะสร้างให้ก็ได้นะเพราะงั้นน่ะนะมาหาฉันก็แล้วกันวันต่อมาโรงเรียนก็จัดการทัศนศึกษาให้กับเหล่าเด็กนักเรียนโรงเรียน ไอ เอส ทุกอย่างเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ทว่าในขณะที่อิจิกะอยู่คนเดียวพี่แกก็ได้เจอกับมาโดกะอีกครั้งทางฝั่งของเซและโฮกิก็เริ่มสงสัยแล้วว่าอิจิกะหายไปไหนทางนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งรออิจิกะเซและโฮกิอยู่ที่รถไฟฟ้าก็เริ่มรับรู้ถึงกลิ่นความชิบหายแล้วนั่นไงรถไฟฟ้าแม่งถูกแฮกระบบประตูทุกบานล็อกเองและขับเคลื่อนเองอย่างน่าสงสัยทางฝั่งของทาเตนาชิก็เผชิญหน้าอยู่กับมูเซนนี่พวกแกแฟนทอมทัสคิดจะทำอะไรกันแน่ไม่ใช่โครงการอะไรของฉันที่จะตอบแกและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นทางฝั่งของเซและโฮกิในระหว่างที่เธอทั้งคู่กำลังเดินทางไปหาอิจิกะพวกเธอก็ได้ไปเจอกับออทัมในระหว่างทางและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นทางฝั่งของอิจิกะมาโดกะก็บอกเป้าหมายที่แท้จริงของเธอเองกับอิจิกะและเป้าหมายที่แท้จริงของเธอก็คือการฆ่าโอริมูระจิฟูยุและแล้วการต่อสู้ก็จะอ้าวอ้าวจบแล้วเหรออิจิกะแพ้ไปอย่างรวดตัดมาทางฝั่งของทาเตดาชิมูเซลได้บอกกับเธอว่ามีระเบิดติดตั้งเอาไว้ที่รถไฟโรงเรียนลองทุ่มสุดกำลังเพื่อหยุดฉันดูสิเมื่อทาเตดาชิได้ยินอย่างนั้นเธอก็รีบเดินทางไปยังรถไฟของโรงเรียนและติดต่อไปบอกกับคันซาชิถึงเรื่องระเบิดที่ติดอยู่ที่รถโรงเรียนเมื่อเธอพูดจบก็โดนซัดไปหนึ่งทีเสียท่ากับมูเซลทางด้านของมาโดกะก็ได้เผชิญหน้าอยู่กับ ไอ เอส ของกองทัพแต่เธอก็จัดการ ไอ เอส ของกองทัพลงได้ไม่ยากมากนะจากนั้นเธอก็มุ่งหน้าไปหาจิฟูยูและโจมตีใส่รถไฟฟ้าของโรงเรียนทันทีในทันใดนั้นเองอิจิกะก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ปกป้องทุกคนเอาไว้ทางด้านของโฮกิและเซก็สามารถจัดการออทัมลงได้สำเร็จทางฝั่งของคันซาชิก็สามารถแฮกระบบสแกนหาที่อยู่ของระเบิดจนเจอและชาลอตที่พยายามจะเขวี้ยงระเบิดไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ปุ้มกลายเป็นโกโก้ครันใช่แล้วครับเธอเขวี้ยงระเบิดไม่ทันแต่คามือเลยอิจิกะก็แบบว่าช็อกเมื่อมาโดกะเห็นว่ามีช่องโหว่เลยก็โจมตีใส่อิจิกะอย่างจังต่อหน้าต่อตาโฮกิและเซที่มาถึงพอดีโฮกิครับไม่รอช้ารีบไปดูอาการของอิจิกะและการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งทางฝั่งของรถไฟไฟฟ้าของโรงเรียนก็รอดปลอดภัยเพราะลอร่าเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันส่วนอิจิกะในตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในสภาพจิตวิญญาณและพี่แกครับก็ได้เจอกับ ไอ เอส ของใครบางคนพี่แกครับก็คิดว่าคนคนนี้ก็คือพี่สาวของตัวเองจีฟูยูแต่ที่แท้จริงแล้วครับมันไม่ใช่ ไอ เอส ปริศนาเครื่องนี้พยายามจะฆ่าอิจิกะใช่แล้วครับมันคือไฮไลท์ตอนที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปฉันจะฆ่าแกโอริมูระอิจิกะจะให้ฉันไม่ยอมแพ้นอนตายอยู่ที่นี่ได้ยังไงเบียคุชิกิขอร้องล่ะมอบพลังให้ฉันอีกหน่อยก็ยังดีโอเค จัดไปเอาไปทางฝั่งของเหล่าฮาเร็มก็เสียท่ากันหมดเลยยกเว้นทาเตนาชิที่ยังมีแรงเหลืออยู่เธอได้โจมตีใส่ออทัมอย่างจังๆในตอนนั้นเองอิจิกะก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและโจมตีใส่มาโดกะอย่างรุนแรงในเสี้ยววินาทีนั้นเองอิจิกะก็ได้เห็นสร้อยคอของมาโดกะที่กระเด็นหลุดออกมาปรากฏว่าสร้อยคอน่ะมีรูปของคีฟูยุอยู่ทันใดนั้นเองออทัมก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ช่วยมาโดกะเอาไว้จากนั้นเธอทั้งคู่ก็หนีไปและเหตุการณ์ทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดีตัดไปทางฝั่งของทาบันนี่เธอก็อยู่กับใครบางคนของขวัญจากฉันน่ะจี้จังชอบหรือเปล่านะนั่นสินะคะยิ่งกว่าตอนหุ่นไร้คนขับอีกยังมีเรื่องน่าสนุกกว่านี้เยอะเกิดขึ้นอีกแหละน้องสาวของจี้จังเรามีเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันนั่นเนี่ยนั่นสินะคะทางฝั่งของอิจิกะก็ไปแช่อ่างฟินๆโดยที่พี่แกไม่รู้เลยว่าตอนที่พี่แกเข้าห้องอาบน้ำเป็นนะป้ายห้องน้ำของหญิงและชายมันสลับกันอยู่แล้วก็ได้มีป้าคนหนึ่งไปเปลี่ยนกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมจนเหล่าฮาเร็มเนี่ยเข้ามาในห้องอาบน้ำที่อิจิกะอาบอยู่โดยบังเอิญอิจิกะจะทำอะไรได้หรอครับก็คงต้องทำใจเอาล่ะจากนี้ไปเราคือก้อนหินเป็นหินที่ทื่อนี่แหละเอาแบบนี้ก็แล้วกันเหมือนว่าพี่แกจะรับบท roleplay แบบสมจริงไปหน่อยจนลืมไปแล้วว่ากูเป็นคนต้องหายใจเป็นหินมากๆแป้งก็สลบไปเลยลอยไปโผล่อีกทีก็อยู่กลางดงกี่เป็นอันว่าจบภาคที่สองจบได้ดีชิบหายเลยไอ้สัส <laughs> เรื่องนี้ไม่มีภาคสามเสียใจกันด้วยบ๊ายบายครับทุกคน ไป